เฮ้ยเฮ้ย ระเบิดมันแรงยังวะ อุ้ยเหี้ย เอาลงมา โอ้โหโดนรับอีกกูเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนี่ ช่วยเพื่อนดีจัด อ้าวตายหมดเฮ้ยทีพีเราเหนือกว่าวะ ตาย โอ้โหโคตรเร็ว โอ้โหนี่ก็โดดเหรอเนี่ย นี่ก็กายกรรมเปลี่ยนยาง ที่รอ skill ก่อน โอ้โหเหี้ย ถึงมี ulti พอดี เดี๋ยวเราทะลุเข้ารถเขาเลยครับ ผมเข้าเลยยังไงก็เป็นการบีบครับเขาต้องมาที่รถ 100% เฮ้ย ไปอยู่ไหนวะ คือถ้าผมมีอันตินี่คือจบเลยนะ เฮ้ยหำแตก เฮ้ยโอ้โห ใช้เลยเหรอ เฮ้ยหลังตายหมดเลยเหรอ เฮ้ยชิบหายแล้ว อ้าวทำไมตายอย่างนั้นนะ เอาไว้เช็คศัตรูได้ด้วยครับมีดเข้าไปเช็คศัตรูอยู่แถบไหน โคตรโกงผมบอกเลยโคตรโกงครับ หยุดไม่ได้ รี skill ด้วย จริงๆ ไม่ใช่จริงๆอ่ะผมว่ามันเกินไป ขอโทษทีนะ <laughs> พี่แย่งซีน โดดกลับมาตายนะบอกเลย ไหลฮัทโดดกลับมาเจอผมแน่นอนครับ เฮ้ยไม่โดนเหรอ เออไม่เป็นไรครับ ผมเข้าไปเลย ตีไม่ถึงว่ะ ผมต้องบล็อก skill ให้เพื่อนนะเดี๋ยวนะ point 3บวกเลยนะครับผมไม่ปล่อยนะ ปกติ point 3เนี่ยเขาจะปล่อยกันมันยึดยาก ใช้ได้ใช้เลยครับ เฮ้ย Junker Queen เหรอ จิบหายแล้ว ยึดเลยยึดเลยเพื่อนยึดเลยยึดเลย เออเกมเร็วเกมเร็วพี่ชอบเกมเร็ว เออเอาเลย4 4ขอ4 point เราค่อยแพ้ พี่ฟาดให้ พี่ปาตีเอ้าน้องตายก่อน คุ้มนะครับกับ เฮ้ยทีมเราเป็นหมดเลยเนี่ย เขารู้ว่าต้องถอยครับ ถอยเข้ามาเลย เฮ้ย หมดตัวเหลนมาแล้วอยู่ไหนกันหมด เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม โอ้โห โอ้โห มีกันทุกอันติอ่ะถ้าผมยื้อพอยนิดหนึ่งได้นะ แล้วเพื่อนก็ยื้อพอยกันอยู่ครับ เพราะนี้เขาก็มีอันติกันเยอะนะโดยเฉพาะ Junker Queen ครับ ผมต้องโฟกัส Junker Queen เขานะครับ เขายังฉีกถูกต้องนะ เนี่ยเรามีทุก ulti เลยครับ ไม่มีแพ้อะครับ เนี่ยผมรู้ว่า Junker Queen เขามี ulti ครับเรียกเอาเขาก่อน โคตรโหดโคตรได้โคตรเอาโคตรอันตรายไลฮาร์ด โอ้ดี ดีได้น้ำแตกมันข้ามมาช่วย ไม่งั้นผมตุยเย่ เอ้าเข้ากลางเกมอ่ะ มาเดี๋ยว ทีมแล้วก็เล่นใช้ได้ดิใครแพ้วะ อยู่ทั้งปีครับ เอาอะไรผมให้ชาร์จครับ ว้า เขาต้องเปลี่ยนตัวนะผมว่าเบลก้าเป็นเคาน์เตอร์ดูมโหดไปว่ะ แต่ดูมเล่นไม่ได้อะเล่นยากมากครับ แต่ตักสีมันค้ำคอไง ให้เพื่อนแก้เกมเอา เออ เกือบได้อยู่ เหี้ยทีมเรามันเก็บ skill ไว้ทำไมเยอะแยะวะ ใช้หมดเลยเหรอโอ้โห อ๋อมึงเก็บไว้เพราะการนี้เหรอ แล้วก็คือถ้ามี ulti เนี่ยลำบากอยู่นะครับ เอาแบ็คเทียก่อนได้ครับ ทำดีมากเลยเนี่ย ผมแค่หลบครับเนี่ยผมหลบแค่นี้พอเลย แล้วก็เข้าไปกระทืบครับ บึ้ม แล้วก็ถอยกด E หลบใหม่เล่นอย่างเงี้ยเล่นได้เรื่อยๆเลยครับ เฮ้ยโหแม่งโคตร try hard มึงตั้งใจเล่นมาก อุ้ยตายก่อนเหรอ ตัวทอก่อน เมาก้าครับพัดเทนได้ พัดเทนได้ก็เฮียแล้ว <laughs> พัดเทนไม่ค่อยได้แต่เอาเถอะ ดีกว่าบอล เฮ้ยทำไมเพิ่งกดให้วะ เพิ่งนึกได้ว่าเอ้ยไอ้แท้งคนนี้มันเก่งมันแบกทีม หรือยังไง ตายซะ โอ้แรงแรงอยู่ ส่วนหมดกูก็ส่วนหมด เอาพอยก่อน อ้าวเหลือตัวเดียวเรียบร้อยดิ เก่งแค่ไหนก็ตายครับ เอาได้ดีวะกระสุนดีกว่าครับกระสุนแม่งไม่เคยพอ รัวปีไม่เข้าแล้วครับ รัวปีเกิน ใครเข้าเข้ากูไม่เข้า กระสุนหมดตอนเดียว ที่เราแน่นมากเลย ซับแน่นมากครับซับพิจิตแน่นนะ แบบรู้หมดเลย ในรูไม่ค่อยดีครับ ในรูผมไม่ค่อยดี ตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยดี ตรงนี้ผมดีสุด เดี๋ยวผมต้องพุ่งออกไปนะภายใน5 4 3 2 1ไปเลย โอ้โห ถ้าทีมตามเมื่อกี้ได้3ตัวเลย ต้องเล่นเร็วเว้ยดูแล้ว เล่นช้าไม่ค่อยดี เป็นอะไรวะ <laughs> เอาดิมาดิ เออต้องยิงแม็กคีเขาให้ตายก่อนนะ เนี่ยผมเล่นตรงเนี้ยรูเนี้ย มันไปไหน โอ้โหตายเลยเหรอ เอาแม็กคีเขาดีกว่า ไปอย่าพิ้วพี่ยิงไม่โดน เฮ้ยเอาจริงเหรอ ต้องเอาเลยแล้วครับเราใช้อันตีหมดเลยอะ ต้องบวกเลยครับบวกได้บวกเลยอะ เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนไป ต้องบวกเลยครับ แลกตัวหนึ่งครับ แลกก็ได้ครับผมแลกไปเลยนะไม่ถอย ทีมเราซับแน่นมากนะ นานๆเจอซับแน่นอย่างเงี้ยครับซับฝั่งตรงข้ามมาเก่งครับ อันนี้ถือว่าผิดปกตินะ โอ้โหยิงต้นคอตายมันก็โหดไป